วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาอย่าลืมเปิดช่อง T-Sport หรือดูผ่านแอป Eleven Sports ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเจอกับทีมไชนีสไทเปหรือไต้หวันนะครับ เพื่อลุ้นโอกาสสุดท้ายที่ จะสามารถเข้ารอบ ฟุตบอลโลกหญิง รอบสุดท้ายนะครับ ที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์จะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าครับ ตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องชนะไชนีสไทเปไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลุ้นคู่ ไชนีสไทเปหรือไต้หวันกับเวียดนามอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เขาจะมีผลยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้เวียดนามได้เปรียบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าได้พัก สอง วันนะฮะ ส่วนไชนีสไทเปก็ จะต้องเล่นกับไทยแล้วก็ไปแข่งกับเวียดนามต่อเลยนะครับ ก็คิดว่าเวียดนามน่าจะเข้ารอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกพร้อมกับฟิลิปปินส์นะครับ ส่วนไทยเนี่ยอาจจะต้อง ตกไปแข่งเพลย์ออฟกับอีก สิบ ชาตินะครับ ซึ่งปีนี้น่าจะทำใจนะครับ เพราะว่าอุปสรรคเยอะจริงๆนะครับ เอานี้เรามาดู preview ก่อนเกมนะครับ ก็ ของทีมไต้หวันนะครับ เป็น ผ่านเข้ามารอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ในรอบ สิบสี่ ปีนะฮะ เป็นทีมอันดับ สามสิบเก้า ของโลกนะครับ เป็นรองไทยแค่หนึ่งอันดับนะครับ แต่ฟอร์มเธอผมเท่าที่ดูมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ผู้ฝึกสอนก็ยังเป็นญี่ปุ่นเหมือนเรานะครับ นะครับ เขาก็สู้ฟิลิปปินส์ได้อย่างสูสีเลยนะครับ แต่จริงๆนะเราอ่ะสามารถสู้ฟิลิปปินส์ได้ เหนือกว่าด้วยนะครับ แต่ประตูเราพลาดนะ เสียดายมากเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะ พอประตูเราพลาดเนี่ยนะครับ มันก็มี เราก็เล่นดีนะ เล่นดี เล่นกับฟิลิป อ่า เล่นกับอินโดนีเซียเราก็เล่นดีนะครับ เล่นกับ อ่า ออสเตรเลียเราก็ดีมากนะครับ แพ้แค่ สองหนึ่ง แต่เหมือนโชคชะตาจะทำให้เราไม่สามารถที่จะผ่านเข้ารอบได้นะครับ เพราะว่าถ้านัดแรกเราเสมอฟิลิปปินส์นะครับ เราน่าจะเข้าเป็นอันดับสองที่ดีที่สุด แล้วก็ไปชนกับไต้หวัน ซึ่งถ้าเรา full team ไม่ติดโควิดกันนะครับ เราก็น่าจะชนะผ่านไต้หวันไปได้อย่าง สบายๆนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับ เราแพ้เวียดนามไปแล้วนะครับ เนื่องจากเรามีผู้เล่นเหลือเพียงแค่ สิบสาม คน ไม่ อ่า สิบสี่ คนนะครับ และนัดสุดท้ายที่เจอไต้หวันนะครับ เรา มีผู้เล่นแบนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเหลือ สิบสาม คน แล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าวันนี้นะ เราจะสามารถลงแข่งได้หรือเปล่านะครับ เราจะต้องเช็คกันถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ โอ้โห เป็น เหมือนเขาเหมือนที่โค้ชโย่งบอกนะครับว่าคือมันลิขิตไว้แล้วว่าปีนี้เรา ไม่น่าจะเข้าไป ชิงแชมป์โลกได้ในปีถัดไปนะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยครับ ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยอยู่ดีนะครับ อย่าลืมนะฮะ วันนี้ สิบห้านาฬิกานะครับ เปิดช่อง T-Sport นะครับ กดเลขเจ็ดได้เลยนะครับ เป็นทีวีดิจิตอลหรือ ชมผ่านแอปที่ Eleven Sports หรือผ่านเว็บไซต์ที่ eleven sports dot com slash th ครับ ก็สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ